ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ยายจะมาขอเมาส์ถึงพระเอกลูกรักอีกคนของยาย เต้าไข่ข่าย หรือสวีข่ายกันสักหน่อยค่ะ ในซีรีส์ย้อนยุคแนวแอคชั่นแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ เรื่องอินทรีหิมะเจ้าดินแดน หรือ Snow Eagle Lord ที่สวีข่ายนะคะ ได้ประกบคู่กับนางเอกสาวหน้าหวานกูลี่นาจา
ซึ่งผลงานผ่านตาล่าสุดก็คือ ตำนานรักช่างภูษาที่ฉายอยู่ทาง True ID นั่นเอง
จากตัวอย่างเรื่องนี้ก็ออกจะแนวบู๊สะบั้นหันแหลกค่ะ เน้นฟาดกันอย่างเดียวเลย ยายเนี่ยแวะไปส่องเวอร์ชัน 3D Animation มาแล้วนะคะแม่แทบจะไม่มีช่วงหวานๆเลยอะ แต่คิดว่ายังไงพอมาเป็นซีรีส์ก็น่าจะต้องมีการปรับกันมั่งแหละ ที่ดีนะ ก็คือว่าไม่ต้องกลัวดราม่าไง เรื่องเนี้ยสวีข่ายรับบทตงป๋อเสวี่ยอิงนะคะ หนุ่มน้อยผู้มีสายเลือดอมตะแห่งไทกู่ที่จำต้องดูแลน้องชาย และขึ้นเป็นผู้นำแห่งเผ่าเซี่ยตั้งแต่อายุน้อยด้วยสูญเสียพ่อไป บอกเลยนะคะว่าเรื่องเนี้ยสวีข่ายเท่มากๆ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมยังกระหลุดออกมาจากตัวการ์ตูนเลย และเพื่อช่วยแม่นะคะสวีอิงก็ได้เข้าร่วมกับฝ่ายธรรมะ รับภารกิจต่อสู้กับบรรดาเหล่าอสูรจากเผ่ามารอย่างกล้าหาญค่ะ
ระหว่างนั้นเขาได้ร่วมต่อสู้กับสหายที่ได้รับคัดเลือกมาร่วมภารกิจ รวมทั้งสาวน้อยนามอุ๋ยจิ้งชิว ผู้มีเชื้อสายเผ่าเทพ เธอเป็นนักเวทผู้มีพรสวรรค์ แม้อายุน้อยแต่เธอก็มีความเก่งกาจ สามารถใช้เวทชั้นสูงได้อย่างเชี่ยวชาญ กูรี่นาจามารับแนวบู๊ถือว่าน่าสนใจมากค่ะ แถมเธอก็หน้าคล้ายเวอร์ชันเมะไม่แพ้พระเอกเลย
ทั้งสองก็ได้จับมือร่วมศึก ผ่านความเป็นความตายด้วยกันอย่างไม่หวั่นเกรง และเมื่อภัยจากเผ่ามารคุกคามแผ่นดินเกิดนะคะสเวียอิง
อวี๋จิ้งชิว
และเหล่าสหายก็ลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องมาตุภูมิค่ะ มุ่งมั่นทำลายศัตรูให้ย่อยยับ เพื่อความสงบสุขปลอดภัยของผู้คน นำพาเผ่าเซี่ยไปสู่ความผาสุกมั่นคงตลอดไป จริงๆ แล้วถึงยายจะเป็นสายหวานนะคะ แต่ว่าซีรีส์แนวแอคชั่นที่พล็อตสนุก เดินเรื่องเร็ว ฉากต่อสู้รดๆอลังอลังยายก็ไม่พลาดค่ะ โดยเฉพาะที่มีพระเอกหล่อๆฉะนั้นกดจองไปเลยค่ะ เรื่องนี้ เป็นไงคะ กับซีรีส์2เรื่อง2รสของสวีข่ายที่ยายต้องปักหมุด ใครคอยเรื่องไหนเหมือนยายบ้าง ยังไงฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ บ๊ายบาย